สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเพาะอัลฟาฟ่าในขวดพลาสติกนี้นะคะ ซึ่งขวดพลาสติกนี้ก็เป็นขวดน้ำดื่มที่เราได้ทำการตัดฝาออกตรงนี้แล้วนะคะ เริ่มเลยกันเลยค่ะ เราจะใส่อัลฟาฟ่าไปนะคะ นี่นะคะ เมล็ดอัลฟาฟ่าค่ะ หนึ่งช้อน นี่นะคะ เมล็ดของอัลฟาฟ่าค่ะ สองช้อนนะคะ สามช้อนนะคะ สี่ช้อนค่ะ เราจะใส่ลงไปสี่ช้อนนะคะ นี่นะคะคือสี่ช้อน นี่นะคะคือสี่ช้อนนะคะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาผ้าขาวบาง และใช้หนังยางรัดค่ะ อย่างนี้นะคะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้างน้ำนะคะ นี่นะคะ ก็คือเอาเมล็ดของอัลฟาฟ่ามาล้างน้ำออก หนึ่งถึงสอง น้ำค่ะ เทน้ำทิ้งออกนะคะ แล้วก็แช่เมล็ดของอัลฟาฟ่าไว้หนึ่งคืนค่ะ และนี่ก็คืออัลฟาฟ่าที่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะ เราก็จะทำการล้างน้ำออกก่อนค่ะ นี่นะคะก็คืออัลฟาฟ่านะคะที่เราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็จะทำการเขย่าเขย่านะคะ ให้อัลฟาฟ่าเขากระจายทั่วขวดค่ะ เพื่อที่จะให้เมล็ดของอัลฟาฟ่างอกไม่จับกันนะคะ ไม่ติดกันนะคะ แล้วเราก็จะทำการนี่นะคะเขย่าเขย่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้เมล็ดของอัลฟาฟากระจายทั่วขวดอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะทำการคว่ำนะคะ คว่ำอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ขวดอยู่ในแนว แนวนี้นะคะ แนวนอนอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้คว่ำให้ตะแคงน้ำในขวดหยดออกมาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำไม่ไหลออกมาจะทำให้อัลฟาฟาเน่าค่ะ อย่างนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็หาผ้าปิดนะคะ ผ้าขาวปิด ขาวบางปิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ที่ร่มค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเก็บไว้ที่ร่มค่ะ ทำการรดน้ำเช้าเย็นนะคะ มาดูผลงานกันเลยค่ะ วันที่สองค่ะ วันที่สามค่ะ ที่สี่นะคะ อัลฟาฟานะคะ ที่เราใช้แค่สี่ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ก็ออกมาเต็มขวดเลยค่ะ ที่เราเพาะไว้นะคะ นี่ก็คืออัลฟาฟาที่เราเพาะจากเมล็ดสี่ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ได้นะคะ มาล้างทำความสะอาดกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ แล้วก็แกะหนังยางออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาอัลฟาฟานะคะ นี่นะคะ คืออัลฟาฟาแล้วเทอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ วิธีล้างนะคะ นำอัลฟาฟ่ามา ใส่ใน ตะแกรงที่มีตาข่ายแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะล้างให้เมล็ดของอัลฟาฟ่าลอยน้ำออกไปนะคะ ลอดออกไปนะคะ ว่านะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดออกแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้องมารับแสงก่อนนะคะ ดูค่ะ ตัวนี้แค่ สี่ช้อนโต๊ะจากเมล็ดที่เราปลูกนะคะ ได้ เยอะมากเลยค่ะ ไว้กินกับส้มตำหรือกับสลัดนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Minny Thiprapha ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ